พวกพี่นั้นนั่งรอหนู หนูอยู่ที่คู้บอนนั่งรอหนูอยู่บนเตียงบางทีนอนอิงบนฟูกนอนพวกพี่
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ เปิดตัวแน็กชาลีควงขุยอัน เปิดตัวนางเอก MV รอหนูที่คู้บอน FC แห่แซวนี่มัน MV หรือว่าพรีเวดดิ้งค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ฮอตที่เจอกระแสดราม่าตั้งแต่ปี 2024 ลากยาวมาจนถึงปี 2025 เลยทีเดียวสำหรับหนุ่มแน็กชาลีไตรรัตน์นะคะ หลังจากที่เป็นโสดมาพักใหญ่ๆ ก็ดูจะเหมือนเนื้อหอมสุดๆค่ะ และก็คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าแน็กชาลีเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์แห่งวงการ TikTok ไทยที่ใครๆเนี่ยก็อยากเข้าหา ซึ่งตอนนี้นะคะก็ดูเหมือนว่าแฟนๆเนี่ยต่างจับตาความสัมพันธ์กับสาวๆหลายด้อมมาก ซึ่งแต่ละด้อมเนี่ยก็เชียร์กันสุดๆ และที่เห็นจะเข้าวินตอนนี้และมี host หลายท่านชงหนักมาก ก็คงจะเป็น TikToker คนสวยชาวจีนน้องขุยอันค่ะ ล่าสุดนะคะก็ทำเอาโซเชียลแทบแตกเมื่อหนุ่มแน็กชาลีได้มาปล่อยเพลงใหม่รอหนูที่คู้บอน และก็ทำเอาเซอร์ไพรส์หนักมาก เมื่อนางเอก MV เพลงนี้นะคะเป็นน้องขุยอัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีการหลุด spoil ออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นเลย เรียกว่างานนี้นะคะทำเอาด้อมทานตะวันยิ้มแก้มแตกค่ะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยฟังแล้วติดหู เพราะดี สนุกสนุก happy ดี พระเอกก็ขิงนางเอกก็เขิน ขุยอันเนี่ยน่ารักจัดออกอาการเขินชาลีหลายช็อตเลยค่ะทำเอาแฟนคลับที่ได้ดู MV ยิ้มตาม ก็ไม่ให้เขินอายยังไงไหวพ่อพระเอกของเราเนี่ยก็คลั่งรักสุดๆค่ะ แต่ละช็อตมีหนุ่มๆเข้ามาต้อแต่พ่อพระเอกวิ่งตัดทุกช็อตค่ะ โดยเฉพาะช็อตที่พ่อพระเอกเนี่ยเอามือนางเอกมาโอบเอว ด้านนางเอกก็ตอบรับด้วยการซบไหล่ โอ้ยเห็นแบบนี้เนี่ยทำเอาคนโสดตายเรียบเลยค่ะ เรียกว่าชาลีเนี่ยปล่อยเพลงออกมาได้จังหวะดีเลยทีเดียว เพราะว่าก่อนหน้านี้ คืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีดราม่ามาลงที่น้องขุยอัน หลังจากไปร่วมงานแฟนมีตของอาเจียนะคะ ซึ่งก็มีแก๊งเพื่อนๆอย่างเอดิสันอาไทนะคะ ที่มาร่วมปาร์ตี้ด้วย ซึ่งเป็นมิตรภาพที่ดูอบอุ่นค่ะ หลังจากที่ MV นี้นะคะ ปล่อยออกมาไม่ถึงชั่วโมงทำเอายอดวิวเนี่ยทะลุหลักแสนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีแฟนๆเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์ในความน่ารักของพระเอกแล้วก็นางเอก MV มากมายเลยนะคะ อาทิเช่น เปิดตัวกันแล้วเหรอคู่นี้น่ารักจัง พระเอกแผนสูงเหมือนแต่งเพลงรอนางเอกเซอร์ไพรส์สุดๆไหนบอกไปซ่อมบ้านหลังเล็ก แต่กลายมาเป็นนางเอก MV เพลงดีมากติดหู MV น่ารักเลิศแล้วเธอก็มา น่ารักเกิน ลูกสาวฉันยิ้มกรุ้มกริ่มอารมณ์จ้อน่าฮักขนาด นางเอกแฟนฉัน 2025 หวานเจี๊ยบ ว้าวมาก ว้าวขึ้นเจ็ตสกี ว้าวกอดเอว ว้าวคล้องแขน ว้าวป้อนของกิน ว้าวมีความสุขจัง ไอ้ฉันกรี๊ดหนักมาก กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเซอร์ไพรส์มาก ฉันมีความสุข ชาลีขุยอัน แล้วเขาเอาขุยอันมาเล่น MV แล้ว ไม่หลุด spoil สักคนเซอร์ไพรส์มาก ฉันกรี๊ดตอนชาลีเอามือขุยอันไปกอดเอว โอ้ย เจี๊ยบแอบนอกบทครับ เอามือสาวมาโอบที่เอว แล้วอันอันก็นอกบท เอาหน้ามาซบไหล่ วาเลนไทน์เปลี่ยนจากวันที่ 14 กุมภามาเป็น 25 กุมภาแล้วเหรอคะ อันนี้ MV หรือ พรีเวดดิ้ง ครับ แหมงานนี้นะคะ พระเอกของเราเนี่ยก็ขิงสุดๆค่ะ ไม่มีหลุด spoil มาก่อนเลย แบบนี้หลังบ้านคงไม่ต้องบอกนะคะว่าหวานขนาดไหน อย่างที่ชาลีเนี่ยเคยบอก ผมคุยกับใครให้เดาเอา เพราะเรื่องแบบนี้เขาคุยกันหลังบ้านค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากแฟนๆเนี่ยกดติดตาม MV รอหนูที่คู้บอน เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาลี ขุยอัน แล้วก็ทีมงาน ได้ทางช่องหลัก Official ของชาลีปอเจสนะคะ ขอให้ผลงานปังๆ 1 วัน 1 ล้านวิวค่ะ
พี่นั้นนั่งรอหนู หนูอยู่ที่คูบอน พี่ไม่ได้เจ้าชู้ยังไงหนูเข้ามาดูก่อน ถ้าน้องจะมาบ้านพี่จะดู Netflix หรืออยู่พรพี่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ